ตอนนี้เราอยู่บนเส้นทางเลยครับ
ด่วนทางด่วน
วงแหวนไม่ใช่
ฮะ
ทางด่วนแจ้งวัฒนะวัฒนะบางนา
อุดรรัตยา
อุดร
นะฮะ นี่เป็นรายการสดนะครับ real time มากครับ
ที่จะให้เขาเห็นอยู่ดี
แนะนำ
เฮ้ยมันไม่โจ้
ไม่แนะนำแนะนำพลขับก่อนครับ
อ่าพลขับครับพลขับ
ครับ
ชุติพงศ์พระปิญโยครับ
ครับว่าไงครับ
ท็อปจากมบูรพาครับ
ครับ
Tiwat Damkaew ครับ
ไม่ต้องแนะนำทุกคนก็ได้พี่
ทียูเท่าไหร่ครับ
ทียูเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าซ็อกแอนสี่สิบห้า
นะฮะ
ซับแอนสี่สิบหก
เต่าครับเต่า
เต่าครับ
นะฮะโจครับโจ
ครับครับ
ช็อกแอนเท่าไหร่ครับ
ไม่ต้องให้พี่เขาก่อนครับระบบอุปถัมภ์
ครับครับครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับชื่อชื่อ
วูดครับวูด
ซอกแอนเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าครับ
วงพิรมสารครับ
นี่ก่อนครับนี่ก่อน
ลองลองรังศาสตร์ทัน
รันครับรันครับ
ถ้าผมว่าถ้าผมรอดวันนี้ไม่ได้ ผมเชื่อว่าพ่อแม่ผมจะรักผมมากขึ้น
นะฮะน้อยชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
อย่าคุยกับคน
ครับ อยู่มากี่วันแล้วครับอยู่ตรงนี้มากี่วันแล้วครับ เข้าไปหน่อยเข้าไปเอ้ยเข้าไปหน่อยเข้าไปอีกทีนะ เยี่ยมครับนี่เป็นสภาพพี่น้องนะครับ อยู่บนสะพานข้ามคลองอะไรไม่รู้ อีกทีหนึ่งเออเข้าไปเข้าไป
พี่แมนเขาไปถามเลยว่าแถวนี้ได้รับความช่วยเหลือไหม
เออเออเออ
เราซื้อโฟมนะครับแล้วเอาโฟมใส่ได้ของวัน
กัน อันนี้สะพานข้ามคลองอะไรพี่ คลองบางโพธิ์ใช่ไหม นี่เรามาอยู่กี่วันแล้วพี่ตรงนี้
โอ้ยจะจะเดือนแล้ว
จะเดือนแล้วแล้วมีถุงยังชีพมีอะไรเข้ามาไหม
มีเจ้าของผ่านที่เขาเอาไปให้ที่อื่นแล้วเขาสงสารเขาก็ให้
อ๋อให้
แต่ที่ว่ามาโดยตรงเลยอ่ะ
มีมาสามครั้ง
มีมาเฉพาะแค่เขตตำบลที่นี่
อ๋อก็เราเป็นคนแถวนี้หรือเปล่าพี่
เป็นคนที่นี่เลยเป็นคนอำเภอนี้จังหวัดนี้เลย มีแต่พวกทหารที่ที่เขาผ่านไปผ่านมาน่ะ
อืม
เขาก็สงสารเขาก็แจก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 แล้วก็ช่องสามมาหนหนึ่งเขาเขาผ่านมาเขาก็ ให้ของไว้ห้าสิบถุงแล้วก็ของอื่น
พี่เป็นคนปทุมนี่เลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้เขาเรียกทางด่วนธรรมศาสตร์รังสิต
อ่า เราไปได้เนาะ
ได้ค่ะ
โอเค โชคดีครับพี่ผมน้ำท่วมเหมือนกัน
สิบล้อแบกให้สิบล้อแบกให้ขึ้นเร็วสิบล้อมาขึ้นเร็วเข้ามา Come on man fuck you
Hey Yahoo
นี่คือทางด้านหน้าที่เราจะไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ความลึกประมาณเท่าไหร่
ความลึกประมาณห้าสิบเซนนะครับ
เกินว่ะ
อาจจะเกินนะครับ แต่ว่ารถ อีซูซุคันนี้นะครับ ซึ่งขับโดยคุณ
ครับ
ชุติพงศ์นะครับ
ครับผมจิกจากที่บ้านมาครับ
นะขโมยมาด้วยนะครับ
พอพึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้า ระยอง
เราจะใช้รถสิบล้อคันข้างหลังโน้นครับ ที่กำลังวิ่งมานะครับเป็นตัวแหวกเรานะครับ ไปก่อนให้เขาไปก่อนนะครับ ข้างหน้าไป ไปไหนกันสามคนนี้ไปไหนกัน
กลับบ้านค่ะ
<laughs> เราจะ
ไปเลยผมตามพี่ พี่ชะลอด้วยนะผมขอตาม รบกวนด้วย ไปพี่เดี๋ยวผมตามหลังชะลอนะครับพี่อย่าเร็วนัก
เล่นการพี่
เลนกลางพี่ก่อนเลนกลาง
ตอนนี้เราวัดดวงอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับ นี่คือการรายงานสดจาก ถนนทางด่วน ธรรมศาสตร์นะครับมุ่งหน้าสู่ เฮ้ยอันนี้ทางด่วนอะไรนะ อ่าธรรมศาสตร์บางปะอินนะครับเรามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับกับระดับน้ำดูครับตอนนี้ระดับน้ำนะครับ สูงประมาณครึ่งล้อเอ้ยมิดล้อแล้วครับท่านผู้ชมครับ ด้านหน้านั้นเรากำลังให้ฮะกำลังให้สิบล้อเขาแหวกให้เราอยู่นะครับ ตีนตีนเปลี่ยนนิดหน่อยครับ
มันเร่งไม่ได้
สิบล้อด้านหน้ากำลังไปอยู่พี่ท็อปถ้าผมทำไอเพจพี่ตกน้ำพี่กดนะ มากเหรอ ผมจับอย่างดีครับ เราออกจาก อยุธยามานะครับแล้วก็ ดูระดับน้ำด้านหลังครับท่านผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่เรื่องปกติแล้วครับคุณโจ้ครับ
ครับ
เป็นไงครับความรู้สึกตอนนี้
รู้สึกว่า ดีรู้สึกดีครับ ดีครับดีโลกยุติธรรมดีครับ
<laughs> ดูครับนี่คือระดับน้ำในรถของเราครับ เราอยู่ในรถครับไม่ใช่อยู่ในเรือ
น้ำก็เลยเข้าใช่ไหม
ด้านหน้าจะมีจุดพักให้เราหนึ่งจุดนะครับไปมองไปไกลๆเห็นอยู่นะครับตอนนี้ ตรงสะพานลอยด้านหน้านะครับ ก็ถือว่า ฟ้ายังยุติธรรมสำหรับเราอยู่บ้างนะครับ
ตีนแฉะแล้วอ่ะ
น้ำในรถเราจะถึงหัวเขาแล้วครับพี่น้อง ด้านบนนะครับจะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์มาจอดบนสะพานลอยเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ จับภาพเหตุการณ์สำคัญนี้ไหมครับเผื่อว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้ พาเขามาเปียกนะครับ โอ้โหพี่เขาไปไม่รอเลยพี่ท็อปเลนกลางเนี่ย เขาบอกให้มาเลนกลาง ท่านผู้ชมครับเรานั่งอยู่บนรถจริงๆครับ
ดูเท้า
ดูเท้าครับนี่ครับ ระดับน้ำมันสูงขึ้นมาครับ รองเท้าผมลอยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
น้ำมันแม่งลดเร็วมาก
พี่ท็อปครับความรู้สึกเป็นยังไงครับตอนนี้
แอนมึงให้พี่เทียมรอไปหมดแล้วจัด
ฮะ
เลีย
ในกระเป๋ากูกระเป๋ากู
มึงเลิกทำหาบุหรี่ก่อนตอนนี้
กระเป๋ากูมีอยู่
ท่อจมน้ำเปล่า
<laughs> ตอนนี้ไม่ต้องถามถึงท่อครับนี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับทางด่วนธรรมศาสตร์บางปะอินนะครับที่เรากำลังค่อยๆ ขยับไปทีละนิดทีละนิดสิบล้อทิ้งเราแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้สิบล้อทิ้งเราแล้ว
ข้างหลังดูวีโก้ข้างหลังดูระดับน้ำ
นะฮะ
มิดคันอ่ะ
ดูระดับน้ำของรถวีโก้ข้างหลังนะครับด้านหลังนะคุณจะบ้างครับจะถ่ายวีโก้ข้างหลังครับ กระเป๋าผมล้วงเข้าไปเข้าไปข้างในข้างในสุดเลย ใบกระเป๋าใหญ่สุด อีกประมาณสักไม่เกินสองร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงจุดพักนะครับ ความรู้สึกเหมือนแข่งแรลลี่ไหมครับคุณท็อป
ยิ่งหวายครับแรลลี่ผมก็ยังมั่นใจว่ารถผมลุยได้แต่ไม่เคยคิดว่าต้องเอารถมาลุยน้ำแบบครึ่งหนึ่ง
ท่านผู้ชมครับ
มองพื้นไม่เห็นไม่รู้อะไรเลย
นี่ครับ ระดับน้ำดูน้ำเข้ามาข้างหลังนะครับ
มติชนผมเละไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันติดชนเลยครับ ง่ายครับมันติดชนเละ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าระดับน้ำมันปริมปริมขอบประตูนะครับ แต่ว่าถ้าฟังได้ยินเสียงเครื่องเครื่องยังดีอยู่นะครับ นี่คือด้านนอกนะครับ
อย่าแซงกัน
มาดูระดับน้ำที่ล้อนิดนึงนะครับ โอ้ตอนนี้
ดูวีโก้ถ่ายวีโก้ข้างหลัง
ตอนนี้มีรถวีโก้นะครับไม่ปิดแอร์ด้วยครับ
จริงเหรอ
เขา
ไปได้ครับไปได้
เจ๊ช่วยนำหน่อยเจ๊
มา มาบังหน้าพี่
bye bye นะครับเจ๊ครับ แหมมีเจ๊
พี่รอด้วยครับ
<laughs> ช่วยนำทางนะครับ รถของเจ๊ไปฉิวเลยทีเดียว โอ้โหไม่ลอยนะรถเจ๊ ดูครับการสัญจรตอนนี้รถไม่ใช่ พาหนะที่ดีที่สุดแล้วครับกลายเป็นเรือนะครับ
เฮ้ย เยี่ยมองคันหน้ากลับเร็วแล้ว
เฮ้ยตื้นลงนิดนึง
มองหน้ามองขับ
พอเจ๊แกแหวกให้
แมนพี่แมน
ครับ
เออเราจะมาให้ดูนะครับการหนีน้ำของจริง ไม่ทันแล้วครับหนีน้ำครับหนีน้ำคือหนีหนีคลื่นน้ำ
รถเหรอ
จะบอกเลยนะ จริง ๆ ผมไม่กลัวรถดับเลยนะ ผมกลัวไม่มีคนช่วยเข็นมากกว่า จริงๆฮะ ต้องมาอยู่ข้างหลังดูครับทรมานจิตใจมากเพราะได้ยินเสียงควบคุมตลอดเวลา
เฮ้ยแมนซ้ายมือมีหมาอยู่บนเรือ
นี่สะพานลอยเรานี่เหมือนร้านขายรถมอไซค์เลยนะครับ
หันหมา
เอ
เราจะ
ดูหมาดูหมาดูหมา
่อหลังจากนี้เราจะมีการร้องเรียนเรื่องการยกท่อ
หมางงครับ ดูหมางง
หลังจากนี้เราจะมีการร้องเรียนเรื่องการยกท่อของรถกระบะนะครับ ว่าเราควรมีมาตรฐานสูงกว่านี้ เพราะว่า
ดูหมาดูหมาถ่ายหมา
มันอันตรายมาก
คุณโจครับดูหมางงครับหมางง
อยากเจอมันเรา
ข้างหน้ามีครับคุณบ๊อบครับ
พิธีจะแต่ง
เราขอยุติการบรรยายช่วงนี้เพียง